เอาละเอาละเอาละแล้วเราก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับคอนเทนต์กาชามหาสนุกเฮ้ยกลับมาอีกครั้งกับครั้งนี้ตู้คอลีนนะครับผมน้องกระดูกของเรานั่นเองมาพร้อมพี่แต้มนะครับซึ่งตู้นี้เราก็จะมากดคอลีนกันนะครับประวัติล่าสุดของผมนี่ถ้าจำไม่ผิดผมกดไปประมาณยี่สิบกว่าโลนะครับโอเคกดไปยี่สิบห้าโลนะครับตอนนี้ผมมีอยู่ประมาณ แปดพัน กว่าเพชรน่าจะได้สัก สี่สิบห้าสิบ โลนะครับบวกกับเพชรตอนนี้ที่แลกไปด้วยแต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปกดกาชากันนะครับเราก็มาทำพิธีการบวงสรวงไม่เสียสละชัยชนะไม่เกิดเรียกว่าเป็นการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมนั่นเองผมจะสละชีวิตลูกสาวผมเพื่อการบวงสรวง เอ ก็ไปกันเลยแล้วกันครับผม สามสิบห้า อ่ายังม่วงอยู่ยังม่วงอยู่ ไปอีกสิบโล อืมยังนิ่งอยู่ยังนิ่งอยู่ โอ้โทมะ น้องตัวใหม่นี่ยังไม่มาเลยนะครับเนี่ยห้าสิบห้า อืมยังนิ่งอยู่ยังนิ่งอยู่ ต่อไปหกสิบห้า นี่ ยังยังเงียบอยู่ ตัวใหม่ไม่มาเลยเซทอสต่อไปเจ็ดสิบห้า ต้องมาได้แล้วนะเจ็ดสิบห้านะ เอาละครับผมเอาละได้เวลา <laughs> หกสิบหก หกสิบเจ็ด หกสิบแปด หกสิบเก้า เจ็ดสิบอืมยัง เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสองโอ้โห เจ็ดสิบสาม และเจ็ดสิบสี่ เชื่อคุณมัดสุดท้ายเลยเหรอ <laughs> เอาละครับมาลุ้นกันว่าจะเป็นใคร
フォンテーヌ軍決闘代理人、クロリンデだ。
เรียบร้อยครับ สบายสบายครับผม
よろしく頼む。代理決闘の依頼ならば、
ไม่รุเรศ
まずは状況について教えてくれ。
สบายบือสะดือโบ
人間関
โอ้โหเรียกว่าได้เสียวอยู่นะครับเนี่ยได้เสียวอยู่ <laughs> แหมสิว่าสุดยอดเลยครับโอ้แต่ตัวใหม่ยังไม่มาเลยนะครับเนี่ยเซทอสอ่าอีกอีกสักสิบครับอีกสักสิบผมได้คอรีเลยนะแต่ว่าผมอยากได้พี่ธนูตัวใหม่ <laughs> เขายังไม่หลุดมาให้ผมสักตัวเลย ขอหน่อยขอหน่อย โอ้โห โทมัสรัวๆถามจริงโอ้โห <laughs> เอายันซีหกเลยมั้ยเนี่ย double โทมะไปเลยครับผม มาอีกสิบโลสุดท้ายนะครับผม <laughs> มาขอให้ได้ขอให้ได้ขอให้โดน ไม่เอาโทมัสนะ ไม่เอาโทมัสนะ โอ้โหตกใจ <laughs> เบเน็ตเบเน็ตโอเค เฮ้ย ถามจริง <laughs> คือจะไม่มีตัวใหม่หรือ โอ้โห พี่เขามามายากจริงว่ะ แหมเรียบร้อยครับผม ไม่หลุดเรทครับ เราได้เจ๊กระดุมมาเชยชมที่เรียบร้อยนะครับ ไม่เสียแรงที่อุตส่าห์เก็บเพชรมาจริงๆครับผม
ครับ ไม่เสียแรงที่เก็บเพชรจริงๆครับ แล้วเราก็ได้คอลีนครอบครองแล้วนะครับ